สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกรเผิดผุด ตัวแทนมัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมค่ะ เดี๋ยววันนี้กชกรจะขออาสาพาทุกท่านเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติ โบราณสถาน และแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ และที่ที่เราอยู่นี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ อุทยานแห่งชาติภูลังกา ครอบคลุมพื้นที่อำเภอบ้านแพง อำเภอนาทมจังหวัดนครพนม และอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เกี่ยวกับความศรัทธาทางพระพุทธศาสนา มีสภาพเป็นภูเขาหินทรายอยู่ซ้อนๆกันห้าลูก ทอดยาวตามแนวของแม่น้ำโขง ในส่วนของพื้นที่อำเภอบ้านแพง จุดเช็คอินยอดนิยมของนักท่องเที่ยว นั่นก็คือถ้ำนาคี ซึ่งมีการค้นพบความอัศจรรย์ของหินภูเขา ที่มีรูปร่างคล้ายเกล็ดงู คดเคี้ยวไปตามหุบเขา และหินขนาดใหญ่คล้ายเศียรของพญานาคอีกจำนวนมาก จึงกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน และทำให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้ ณ จุดสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสาม เมตรจากระดับน้ำทะเล ยังเป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา หรือพระธาตุภูลังกา สถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากประเทศเนปาลอีกด้วย
จะเห็นได้ว่าอำเภอบ้านแพง มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเชิงวัฒนธรรม ที่สะท้อนความงดงามของวิถีชุมชน ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ที่โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมได้บูรณาการการเรียนรู้ และนำสู่การจัดกระบวนการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนให้เกิดทักษะและสมรรถนะ ควบคู่ไปกับการพัฒนามิติทางด้านสังคมและวัฒนธรรม
จากนโยบายส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active learning ของโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม ที่จะเห็นได้ว่าเป็นการเน้นกระบวนการมากกว่าเนื้อหารายวิชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมรับผิดชอบวิชาประวัติศาสตร์ไทย ก็จะพยายามที่จะให้นักเรียนได้นำกระบวนการวิธีการขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ ไปใช้ในการสร้างองค์ความรู้จากแหล่งเรียนรู้ในชุมชนและท้องถิ่น ซึ่งการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียนผ่านสถานการณ์จริง หรือแหล่งเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เราจึงนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในวิชาต่างๆ และมีการใช้แหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
สนุกมากค่ะ รู้สึกว่าเนื้อหามีความน่าสนใจมากขึ้น สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการที่เราได้เรียนรู้จากสถานที่จริงทำให้เรามองเห็นภาพมากขึ้นค่ะ
ทำให้เรารู้จักชุมชนของตัวเองครับ เราสามารถเชื่อมโยงความรู้ที่ได้รับจากในห้องเรียนนำมาใช้ในในนอกห้องเรียนได้ดีขึ้นครับ
ได้ฝึกจิตอาสาแล้วก็ได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ไปด้วยค่ะ ที่นี่เรามีแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนที่อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลอนุรักษ์ไว้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวที่อำเภอบ้านแพงเยอะๆนะคะ